สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ย้ำเตือนจากสำนักงานประกันสังคมนะครับว่า พ่อแม่ที่เป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 และมาตรา 39 อย่าลืมยื่นใช้สิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาทนะครับซึ่งบุตรที่จะได้รับเนี่ยอายุไม่เกิน 6 ปีนะครับ ในรายละเอียดเรื่องนี้ หัวหน้าสำนักงานประกันสังคม สมุทรปราการนะครับเขาได้มีการ ชี้แจง ย้ำเตือนนะครับว่าเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยเป็นหนึ่งในสิทธิประโยชน์ที่สำนักงานประกันสังคมเขาดูแลผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และ 39 ที่มีบุตรเกิดที่มีบุตรแรกเกิดสามารถที่จะยื่นขอรับเงินสงเคราะห์บุตรได้จนถึงอายุ 6 ปีเลยนะครับ ซึ่งสิทธิประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยเมื่อท่านเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 หรือ 39 ในระบบประกันสังคม และจ่ายเงินสมทบมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 12 เดือน ภายในระยะเวลา 36 เดือน ก่อนที่จะใช้สิทธิ์หรือภายใน 3 ปีจะต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับเพราะฉะนั้นใน 3 ปีเนี่ยท่านส่งเงินมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีและจะต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเช่นพ่อแม่เนี่ยจดทะเบียนสมรส หรือถ้าหากไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็สามารถยื่นจดทะเบียนรับรองบุตรหรือคำสั่งของศาลให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายส่วนกรณีทะเบียนบ้านส่วนกรณีจดทะเบียนหย่าสามารถยื่นสงเคราะห์บุตรได้เช่นกัน ยกเว้นบุตรบุญธรรมเมื่อเข้าเกณฑ์เงื่อนไขดังกล่าวนะครับ ทีนี้ผู้ประกันตนที่จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตร800 บาท ต่อบุตร1คนต่อเดือนนะครับ ก็จะได้คราวละไม่เกิน3คน ตั้งแต่บุตรอายุแรกเกิดไปจนถึง6ปีบริบูรณ์โดยผู้ประกันตนที่เป็นพ่อหรือแม่เนี่ยสามารถใช้สิทธิประโยชน์ดังกล่าวได้เพียง1คนเท่านั้นก็คือถ้าพ่อกับแม่เป็นผู้ประกันตนทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็ใช้สิทธิ์ได้เพียง1คน บุตรเนี่ยเขาให้ได้ถึง3คนนะครับได้คนละ800ต่อเดือนต่อคนเนี่ยไปจนถึง6ปี อายุ6ปีบริบูรณ์นะครับ โดยท่านสามารถที่จะยื่นเบิกเงินสงเคราะห์บุตรย้อนหลังได้ภายใน2ปีนับแต่วันที่บุตรเกิด นะครับก็คืออาจจะบุตรเกิดมาแล้วแล้วท่านยังไม่ได้แจ้งขอรับเงินสงเคราะห์นะครับเขากำหนดย้อนหลังให้ได้ถึง2ปีหลังจากการยื่นเรื่องและเอกสารครบถ้วนเนี่ยก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีภายใน5วันทำการนะครับ สำหรับหลักฐานในการขอยื่นรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ย กรณีผู้ประกันตนหญิงเป็นผู้ใช้สิทธิ์ ก็จะต้องแนบสำเนาสูติบัตรบุตร และสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ อย่างละ1ชุด หากเป็นผู้ชายใช้สิทธิ์จะต้องยื่นสำเนาสูติบัตรบุตร สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ ทะเบียนสมรส หรือสำเนาทะเบียนหย่า หรือสำเนาทะเบียนรับรองบุตร หรือสำเนาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอย่างละ1ชุด โดยสามารถยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านในทุกแห่ง หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 1506 กด 1 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ